วันนี้ทำอาหารจานเดียว ผัดมักกะโรนีพริกแห้ง ต้มให้มันนิ่มก่อนนะ ใส่พริกแห้งแล้วก็ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกไก่ นี่กินแต่ไส้กรอกไก่แล้วก็ใส่โหระพา อันนี้กระเทียมกีบหนึ่งเราจะหั่นเป็น3ชิ้น เอาชิ้นใหญ่ๆ ผัดใส่พริกแห้ง ช่วงนี้กินแต่อาหารจานเดียว ฉุนละ เมื่อกี้มันฉุนพริกมากค่ะเลยต้องเปิดเครื่อง ถ้าไม่เปิดเครื่องทั้งไอทั้งสำลัก ใส่โหระพาเข้าไปนี่มันหอมหอม ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆได้นะคะพริกแห้ง แต่นี้เราใส่มากไปก็ไม่ได้มันเผ็ด หอมใบโหระพา หอมหอมค่ะหอมกลิ่นโหระพา เครื่องปรุงแล้วแต่คนชอบนะคะปรุงได้ตามใจชอบค่ะใส่ชูรสก็ได้น้ำตาลก็ได้ ใส่ซอสหอยนางรมหรือว่าน้ำมันหอยซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาว รสดีแล้วแต่ คนชอบแบบไหนรสไหนค่ะปรุงเองค่ะ ก็จะจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ ผัดมักกะโรนีหรือว่าผัดพริกแห้งมักกะโรนี ใส่ใบโหระพากระเทียมเราหั่นเป็นจีบจีบนี่แหละค่ะเราตัดเป็น3ชิ้นทำชิ้นโตๆแล้วก็มาผัดให้มันเหลืองหอมค่ะ จบคลิปแค่นี้แหละค่ะไปละค่ะสวัสดีค่ะ